ไป
ตามนี้นะจ๊ะ
อารมณ์
อารมณ์มัน ไปไหนแล้ววะ
กูเข้าไปก็ได้
มันลงไปแล้วฆ่ามันมันไม่ตาย
ในไซส์ในไซส์เจ็บมากโดนหัวละ
เลสเลสเข้าซ้ายไปแล้วเด้อเลส
สองตัวตายตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เลสในไฟครับเลสในไฟ
เหี้ยตาย
ลงมาสโมเลย
เอาเลสหาย
หายไปไหนวะ
หลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าไอ้สัตว์
window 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 window
ฮอเวฮอเว
จะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
Last player standing.
โอ้พี่เนมสู้ๆนะ
อ๋อ
จี เอ็น Gamer กิมเมอร์เชี่ยใครวะ ไอสัตว์จะเรียกชื่อตัวเองเรียกผิด
เกมกิมเมอร์
บ้าเอ้ย
ซ้ายขวาซ้าย
เออเออ
ยังไม่ตาย
พี่ซ้ำให้ละ
สวยพี่เนม
วาร์ปหลอกเอา
อืม
โอ้ยผมตายว่ะ
หลอก หลอกจริงๆ
สวยพี่เนม
สวย ว่า
วาร์ปอีกวาร์ปแล้ววาร์ปอีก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 แล้ว
มีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง
ยังไงเนี่ยกูจะเข้าไปวางเลยดีหรือว่าดูหลังดีวะเข้าไปวางแม่งเลยดีวะ
เออโอเมนครับโอเมนโอเมนตรงนู้น
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
วางเลยพี่เนม วางเลยวางเลย
กูกูเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
หลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยทำไมกูเดินไป Minecraft งี้วะเนี่ย
เฮ้ยวิดีโอ
One enemy remaining.
วิดีโอหลุดวิดีโอหลุดวิดีโอสุดท้าย
Last enemy taken.
ยิงเมื่อกี้เลือดสาดเลย
เออ ปืนปืนที่ไอเนมใช้เนี่ยเวลาเดินยิงมันรู้สึกเพลินดีนะไอ้เหี้ยมันมันรู้สึกว่ากระสุนมันโดนดี
ไซเฟอร์ครับไซเฟอร์ ไซเฟอร์ซ้ายไซเฟอร์
กูว่ามันไม่ตายอะ อันติคิวจอย ไฟโตโตโตทุยไซเฟอร์ตาย
Justice rain for those
เฮ้ยไปเก็บมาจากไหนวะเนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ยอย่างงาม เฮ้ยแอนิเมชัน
เฮ้ย
อืมตาย
ชอบเข้าวาร์ปกับเราอ่ะไอ้สัตว์
ตาย
เอ้ยอยู่อยู่เอ้
ลาก่อนเก้า
ไปกันจริงด้วย
เป็นไร
One enemy remaining.
กูดักอยู
อีกตัวครับอีกตัว่อีกตัวระวัง
กูได้ยินเสียงวิ่งไป เอ้ยกูดักอยู่กูดักอยู่ไอ้สัสกูดัก
เอ้ย
มีดกันหมดแล้วไง
มา
อยู่ ไอ้สัตว์เอ้ย
วางติดแล้ววางติดแล้ว
ได้ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
เกือบตายเล็กเกือบตาย
เออ
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมค่ะ
ดี ดีค่ะ
กำลังจะอยู่เพื่อนเพื่อนตายอ้าวสับปืนขึ้นมามันจะวิ่งไปไหนเพื่อนอีกตัวแล้วไอ้ไอ้จริงมัน เมื่อกี้ไม่รู้จะทำยังไงดีเลย จะคอก็แบบกลัวว่าหลุดสมาธิจากการเล็งแล้ว <laughs> ตัวมันจะหลุดเป้า
ตรงพี่ก้าวมีตัวหนึ่งอ่ะ
โคตรเยอะ
โอ้โห ยิงไม่โดน
โอ้โห
เฮ้ย ไม่โดนสักนัดเลยวะเฮ้ย
ตายละ
เหี้ยกูจะทำไงดีวะเนี่ย
Last player standing.
โอ้โห ยากเลย
เอา
เอาเอาเอายืนจ้องหน้ากันอีกไอ้เหี้ย อ๋อ
อยู่ดีมันก็พึบออกมาไอ้เหี้ย
ยืนจ้องหน้ากันสองวิไอ้สัตว์
ไม่ได้ ออกช่วยเพื่อน
เปลี่ยนแม็กยืนจ้องหน้ากันสองวิไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหใน site ใน site
เลน่าไม่ยอม ตายซ่า
Last player standing.
ฮอเวฮอเวฮอเว
ฆ่าฆ่าซีทีก่อน
One enemy remaining.
เลน่าสุดท้าย เลน่าอยู่อยู่ล่าสุดอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
การ์เด้น
อืม อื
เออ
ม
มันลืมอะไรไม่รู้แล้วมันก็ยิงด้วย
โอ้
คือไอ้แหลกจนแบบ
หัวกูเหี้ยอะไรเนี่ย
มืออย่าสั่น
แหลกอะ แหลกจน
ตัวละครกูมือสั่น
แม่งเดินออกมาแล้วอยู่ดีแม่งก็ลงไปนอน
ตะเกียบก็ได้ซ่อมก็ได้
มันแหลกอะตัวมันพับลงไปข้างล่างทีนึงแล้วค่อยตายไอ้เหี้ย
แต่แม่ยิ่งชอบหยิบช้อนมาให้
แหลกอะไรวะ แต่ลมโฮโฮ โฮ
โฮ โฮโฮละ
ไปไปไปโอเมนไป
One enemy remaining.
ไม่โฮละอีกตัวหนึ่ง
เก็บออฟก็ได้อย่างนั้น
อ้า ไอ้สัตว์เลยแม่ง
อืม
มันโยกมาหากูไอ้สัตว์ กูอยากได้ปืนไอ้สัตว์เลย
โอ้โหหัวแตกพอดี
นั่นไง
เราพลาดอีก
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตามพี่เนมไปดิ
โอ้
อู้ ในวินโดว์ในวินโดว์
One enemy remaining.
ไปดับ
หมอหมอหมอเย้
เออ
อืมหมอยิงหมอที่หมอตายอยู่เอลองใช่
บีลองบีลอง
เออบีลอง
กินโอนี้อย่างนี้ก็สวยนะ
ทางรองทางรองระวังนะ
เศษเศษยังอยู่นะเศษยังอยู่นะวิโดเศษยังอยู่
โอเค
One enemy remaining.
สไปดอปสไปดอ
สวยสวยเศษแล้ว
ตัวท้ายจ้า
ปสไปดอป
เศษแล้ว
ไฟดรอป
ไปดอป
มีไม่ดิ
เอ้า
โอ้
อะไรวะเนี่ย
สี่สิบเก้า
โอดินเออ
โดนโอดินกราด
ไอโอดิน ไอ้สัตว์
แม่งสาดตายล่วงหมดน่าเสียอะไรอีกที กูแล้วกู
กูนั่ง กูนั่งหลบ กูนั่งหลบกระสุนตั้งนานไอ้สัตว์กูเดินถอยหลังออกมาตายเลยเหี้ย
ซิดเลย สาดตายหมดซิดเลย
กูนั่ง
Opponent killed.
เอาไว้พี่เนมสองตัวเอง
You will not kill my ally.
สองตัวเองชุบมาแล้วนะสามละ
อืม
Last player standing.
เพราะนั้น
เนี่ยมาจริงด้วยนะ
Barrier
เต็มตัวเลยเต็มตัวเลยเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
Return to
เฝ้าช็อตให้อยู่นะ
ฮัลโหล เข้าเอไปแล้วนะ
ห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้า
เอเอเอไปเลยโอเมนไปเลยไปเลยไปเลย
Spike planted. One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียว
แถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวหน้าผมเนี่ย แถวเนี้ย
โอ้ไม่ หมอมันเล่นมันไม่โอดินก็ไอ้นั่นอ่ะ
อืมไปก่อน
เฮียอะไรวะเนี่ย
Defenders win.
อะไรวะ มันละเก้า
เชี่ย ซิลเวอร์สาม
เรียบร้อยโดนเบรก
งั้นมึงก็ไม่มีทางขึ้นสีเหลืองหรอกบอกเลย
Blossom wavers in strong
โอ้โหเหลืองหมดทั้งห้องเลยเฮียบูลลี่กูไอ้สัตว์
<laughs>
Revealing area. There they are. Taken out.
อ๋อ
ซีแล้วซีแล้ว
รัวรัว แปดสิบไอโซว่าโซว่าโซว่าเจ็ดสิบแปดโซว่าโลมาก
One enemy remaining.
สุดท้ายครับ
เอาอยู่นู่น
อยู่นี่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 
อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นเว้ย กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
สไปตกสไปตก
อีกตัวครับอีกตัวหมอหมอหมออยู่ในหลืบอยู่ในหลืบโอ้โหแฟดเต็มหน้ากูเลย
ระวังระวัง
โอ้
โอ้ยแฟดแฟดแฟดโอ้ยแฟด
ยเหี้ยโดนกู
หมอหมออยู่ในเลือบอยู่ในเลือบอยู่ในเลือบ
เอ้ยแท็กเว้ย ชุบดัน
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ชุบดัน
เออแม่แฟดเต็มหน้ากูเลย
สัตว์
เอฟ เคว่ะ
ฮะเอฟไม่เชื่อ
ไหนไปดูซิ เอฟ เค จริงไหม ตาสุดท้ายสลับฝั่ง
ว้าวว้าวว้าวหิว
ไอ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  ไอ ไอ
ไอสัตว์ตายเลยเหี้ย
ที่มันสลับฝั่งแล้ว
รู้แล้วให้ดูเฉยๆ
ผมให้ดู
วอลปิดแล้ววอลปิดแล้ว
ยิงเลยยิงเลยยิงไปเลย
ข้างในครับข้างในข้างในระวัง
ตายตาย
อ๋อวางคุณบันเอากูแล้ว
ตาย
วางวาง
ระเบิดอยู่ไหน
ไป
ระวังระวัง
ไปกัน
เอ้ยเจ็ดสิบแปด
อีหัว heaven ตัวหนึ่ง heaven ตัวหนึ่ง
หมอฮิวเพื่อนหน่อยหมออ๋อไม่มีฮิวใช่ไหม
มึงอย่าปาลงพื้นนะเพื่อนมึงตายนะกูบอกไว้ก่อนนะ
ไม่ไม่จะจะจะเปลี่ยนจุดปลาเลยแหละ
One enemy remaining.
เกือบไปแล้ว
สวยสวย
เออหลบหลบหาที่หลบก็ได้
เลยไม่ต้องเล่นกับมันนอนมัน
เออหาที่หลบ
กระสุนเหลือเก้านัด
ปล่อยแม่งปล่อยแม่ง
ลาดเอฟเคแล้ว
ปล่อยมัน
เป็นกูวิ่งไปแล้วเนี่ย
ปล่อยแม่ง
เอฟเอป่ะ
ปล่อยมัน
ปล่อยแม่ง
เป็นกูที่ขุดกระแพงเดินออกไปเลย
เอาเอาชัวร์ก่อนเอาชัวร์
เออเอาชัวร์ก่อน
เวลาเวลา
รอให้มันใกล้ระเบิด
ไปเลยไปเลยไปเลยตอนนี้ตอนนี้ได้แล้วตอนนี้ได้แล้วไปเลยคน
ยัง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 เดี๋ยวก่อน
รอมันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอย่างนั้นได้
เฮ้ย
ไปดิวะ
เออเนี่ยได้ละ
เหี้ย เหมือนอะไรสักอย่าง รอมันตูดตูดตูดก่อนก็ได้
Let them try to get
เก็บไว้
เกือบลืมไป
Let's go อุ้ยลืมเซตไอ้เหี้ยเซตก่อน
go go go
รอก่อนรอก่อน
ข้างหน้ามี
หน้าเขายังข้างหน้าเขายัง
มีแฟลชนะ
มาแล้วมาแล้วเอ้ยข้างบนข้างบนระวัง
เอาละเอาละเอาละ
มีมีเลทมีเลทมีเลทสวยสวยสวยกำลังไปกำลังไปกำลังไป
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
เฮ้ยหลัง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 เชื่อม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 มาเชื่อมมา
มุมขวามุมขวา
เราจะเชื่อม
อีกตัวหนึ่ง ต้องเกิดมัน
เชื่อมมีนะเชื่อมมี
มึงวางไม่ดีรอแป๊บมึงวางไม่ดีรอแป๊บ
โอ้โห
One enemy remaining.
ร้อยยี่สิบหกเอ้ยร้อยยี่สิบสี่
ตัวท้ายอยู่ข้างบนนั่นแหละ
อยู่นั่นอยู่นั่นแหละไออยู่หน้าไออะ
หน้าหมอทางซีที
โอ้โห
Last player standing.
เอ้า
แอบแอบแอบพี่พี่พี่นัทหนีโอ้
หายละ พี่นัท
เฮ้ยเอ้ยสู้มันแมกนัมไอ้เหี้ย
ถอยถอยไกลเลยพี่ถอยไกลถอยไกลถอยไกลไปถอยไกลเลยเออ
แต่แต่ปืนจะทิงเกอร์จริงโดนไม่ได้
ได้เล็งเล็งเอาเล็งเอา
เฮ้ยเอามันแมกนัมเฮ้ยเอามัน โอ้ยิงไกลถึงไหมเนี่ย
มันมันวอ
มันวอพี่นัท
มันวอ
เนี่ย ผ่านไหมเนี่ย
โอ้ไม่น่าละ
ไม่ทันแน่เลย
ปืนพกอุ้ย
เอา
อ้าว
เอา เอางงเลยสัตว์
อะไรวะเนี่ย
งอยู่งงอยู่
เฮ้ยคิวจอยมันกลับมาแล้ว
มัวแต่วัดไข้ผู้ป่วยโควิดอยู่
ไม่ไม่คิดดิว่าจะพังได้อะสองแม็กเลยคุณ reload เร็วไอ้สัตว์
แล้วมันก็แบบหมดพอดีแล้วมันก็ตายพอดีเฮีย
เออเรื่องมันน่าจะน้อยอยู่อะ
ก็บอกแล้วปืนแน่หนึ่งแม็กหนึ่งตัว
เพื่อนยิงเจ็บเลย
ออกมาออกมา
ข้างใน
ข้างล่าง
A long ยังไม่เอ A short ยังไม่เคลียร์นะ
เจ็ดแปดกับสามสาม
A short A short ยังไม่เคลียร์
ซ้ายว่ะปอม
โดนไปร้อยเก้า
Last player standing.
โอ้โห
เฮ้ยตรงนั้นสองตัวเลยไว้
เฮเว่นหนึ่ง
ข้างบนข้างบน
ข้างบนนะข้าง ล่าง
One enemy remaining.
ตัวท้ายลูกซองตัวท้ายลูกซองตัวท้ายลูกซองจะเปลี่ยนปืนละเปลี่ยนเป็น
อยู่ไหนอะ
Phantom ละ ข้างใน
ล่าสุดอยู่ข้างล่างเอแหละ
ล่าสุดมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยตุ้มแตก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 
โอ้ โห
ไอ้เหี้ยมีป้อมมันอยู่
แมกนัมคิว
ที่นั้นรอเลยก็ได้ กู้ไปตัวหนึ่ง
มันแก้
Last player standing.
ไม่ทัน
One enemy remaining.
Safe.
เฮ้ย
อุ้ย
สวย
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยงาม
เฮ้ย
จะเท่
For a debrief.
เป็นไปได้ยังไงกัน
Anyone? No one?
พูดได้เต็มปากเลยว่ากูฟุก
ไอ้สัตว์ อะไรคือพี่เจอปืนสามกระบอกต่อหัวไว้สัตว์
เดินยิงกระสุนสองนัดสองนัดเข้าหัวพอดีเป๊ะเลย
กู้สามนะครับ
แปะแปะ
โอ้ยขึ้นไป
ยังไม่
เข้า ไปหนึ่ง
Thirty seconds left.
โอ้
ไม่ได้อยู่กลางหมดเลยอยู่กลางหมดเลยโฮได้โฮได้โฮได้
โอ้ย
โอ้
โซว่า
บอมตกโฮได้บอมตก
โซว่าแปดแปดโซว่าแปดแปด
One enemy remaining.
หมออยู่ window ครับ window หมออยู่ window
กูยิงอะไรวะเมื่อกี้
รอก็ได้
งง
โอ้เลยสิบวิสิบวิ
ลงมาแล้วลงมาแล้วหมอโดนลงมาแล้ว
Ten seconds left.
โดนลงมาโดนลงมาไอ้ไอ้นั่นคิด
เอามัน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 
หลังกล้องกล้อง
สวย
เฮ้ย
กลาง
บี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 
Thirty seconds left.
กลางอ้อมไม่อยู่กลางอ้อมไม่
บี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 อันนึงมีโดด
กำแพงมันกำแพง
แปลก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 
กำแพง
เอยังอยู่ไหม
วาง
บีบีวางบี
ไอ้เหี้ยตัวว่า
Spike planted.
ใช่ไหมอันนี้นะ
One enemy
สวยสวยสวย
remaining.
ขวา
โอ้โหข้างในสุดในสุด
สวย
เออ
สวยงามมาก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ลาไป
โดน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 นี่โดนนี่โดนผีโดนผีโดนผีอ่ะปิดแม่งเลยไม่รู้ทำอะไรละ
หมอ
โอเค
ไอ้
โอ้แสดงว่ามันจะเข้านู่นจะเข้าซีแหละพยายามขนาดนี้แล้ว
แล้วทำไมยิงโดนกูล่ะโอ้ยเอ้ย
ตัวระเบิดเลยอยู่ไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหนโดนยิงจากไหน
You will
เอลองเอลองเอลอง
my ally.
ตาย
One enemy remaining.
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สแกนยังสวยเลย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
แต่มัน
อันนี้ทริกเกอร์จริงด้วย
Thirty seconds left.
ตายหนึ่ง
มัน skill อะป้อมไม่เห็น
มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอยู่ข้างใน
ยังไม่เข้าดีกว่าได้ยินเสียง
มาแล้วมาแล้ว
เสียงเพื่อน
One enemy
สวย
อีกตัวนึงอยู่ลองลอง
remaining.
สวยงาม
ตอนนั้นมันสไน
ออกหลังคุณลิฟ
กูจะไปทาง double door นะไอไอไอหนึ่ง
โอ้
สองสาม
เฮ้ยมันดันมันดัน
ใกล้ใกล้อยู่ข้างล่าง
เข้าเข้าเข้า
ตายตายตายตัวใกล้ตาย
มีอีกเหมือนจะได้ยินเสียงอีกนะที่เนี่ยเรามา
เดินเข้าไปหน่อยเดินให้
อุ้ยโอเคสไน
ตายตายตายทนายตายแล้วทนายตายแล้ว
พี่เนมวิ่งมาเลยสู้ๆนะ
แต่นี่คือยากแต่นี่คือยาก
double door ครับ double door ระวัง
double door
double door มา double door มา
ยิงไฟ
เอ้า reload ปืนอยู่
ออฟมา
No more charges
เกิดมา
หลังมาหลังมาหลังมา
ฟังหน่อยฟังหน่อย
สวยพี่
หลังตายหลังตาย ช็อตช็อต
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยสวย
Player standing.
สวย
ขอบคุณมากสอนทันสอนทันพอดีขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
อาริกาโตอาริกาโต
Switching sides.
โอ้โอ้โอ้สับปืนไม่ยั้งเลย
โอ้เมื่อกี้นี่แหละเมื่อกี้กระสุนหมดก่อนไม่งั้นเรา
ที่วิ่งอยู่ตำแหน่งแถวนี้นะ B กับ A
อืม
เฮ้ยมันจะเข้าสี่ป่ะ เอแยกมาตัวหนึ่ง
ไม่โดนเฮียไม่ทัน double door ตัวว่า ขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเก็บ op นะ
โอ้โหมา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 แล้ว
เอเข้าเอเข้า
มาแล้วมันรอ
มันเล่นแผนตัด
Spike planted.
ยากแล้วเหรอไอ้เนี่ย
ยากยากน่าจะต้องจีอ่ะ
อะไรผมกิน
มาแล้วสวยสวยมีโอกาสละมีโอกาสละ
ตอนนี้เสกมันไม่เล่น op นะเสกเล่น Phantom
ใช่ใช่มันเล่น Phantom หมดเลยมันเล่น Phantom
โอ้
ไกล น่าจะขวามือเนมปะ นั่นไง
เฮ้ยร้อยสิบเจ็ด
ซ้ายและขวาเลย
One enemy remaining.
จีจี
Attackers win.